สองรอบครับไป อีกรอบเดียวครับ ยกแขนขึ้นไปอีกสี่รอบ อีกสาม อีกสองรอบ grapevine zigzag อีกรอบเดียว grapevine zigzag ไป ก้าวไขว้ก้าวชิด ดีครับไป ไปไหมครับไป ระวังเตรียมตี cross ยก lock back salsa ดีครับ grapevine zigzag leg turn สี่ครั้ง ดีครับย่อ ดีครับยกเข่าไป lock back salsa ดีครับ grapevine zigzag leg turn สี่ ดีครับย่อ lock L back ขึ้นสองไปหมุน เดินไป walk me stomp back stomp back sway baby ดีครับ lock L back ไปหมุน เดินไปยกเข่าขวา stomp back มาดีครับ sway baby stomp ขึ้นไป stomp ขึ้นไปดีครับ mambo side chassé L step kick บิดมา three-way หมุน stomp ขึ้น ดีครับ mambo side touch chassé เตะ kick บิดมา three-way ขาขึ้น ยกเข่า cross lock salsa ดีครับ grapevine zigzag ดีครับ leg turn สี่ ย่อ ล็อก L ขึ้นสองหมุน เดินยกเข่าขวา stomp ขวาลงมา stomp ดีครับ sway baby ครับ เตรียมขึ้นสาม stomp ขึ้นบน stomp ขึ้น mambo side chassé L ดีครับ kick L three-way ดีครับ ชุดแรกยกเข่า cross ดีครับ salsa ขาขวา grapevine leg turn ลงมา ดีครับ ย่อ ล็อก L ชุดสองหมุน ดีครับเดินไปยกเข่าซ้าย stomp ดีครับ stomp sway baby ดีครับ stomp ขึ้นบน ดีครับ mambo side chassé เตะ kick three-way ว้าวว้าวยกเข่าครับ salsa grapevine ซ้าย ขวา leg turn ลงมาหมุน ย่อ ล็อก L หมุนได้หมุน หมุน เดินไปยกเข่าขวา stomp Back เอวเอว sway baby baby stomp ขึ้นบน stomp ดีครับ mambo side ดีครับไป step kick L three way ดีครับชุดแรกยกเข่า cross ล็อก ขาขวา grapevine leg turn ลงมาสี่ ย่อ ชุดสองล็อก L ไป ดีครับหมุนเดินยกเข่าซ้าย stomp เอวเอว sway baby ขึ้นบน stomp mambo ดีครับ ดีครับ step three way ยกเข่าชุดแรกไป ดีครับเซลชาซ้าย left right leg turn ย่อ ล็อก L ไป หมุนเดินยกเข่าขวา stomp เอว เอว sway ยกเข่าไปไป ดีครับ grapevine ไป leg turn ลงมา ย่อ ล็อก L ไปดีครับหมุนไปเดินไป stomp เอวเอวเอว sway baby ดีครับขึ้นบน stomp เอวเอว mambo side ออกข้าง ดีครับเตะ kick three way turn ยกเข่าไป ยกล็อกดีครับโซชาเท้าขวา grapevine ดีครับ leg turn ลงมา ย่อหนึ่งครั้ง ล็อก L back หมุนได้หมุนหมุนเดินไป stomp back ดีครับ sway baby ซ้าย ดีครับขึ้นบนชุดสาม stomp mambo side ดีครับ chassé เตะ kick เท้าขวา three way ยกเท้าชุดแรก โซชา ขาซ้าย grapevine leg turn ขวา ดีครับย่อ ได้แล้วขวาเสียล็อกเอา หมุนไป หมุนไปหมุนไป stomp stomp sway baby หมุนขึ้นบนชุดสามไปดีครับเอว mambo side chassé เตะ kick ดีครับ three way ไป หมุนออกข้างยกเข่าไป ดีครับโซชา grapevine ไป leg turn ลง ย่อ ล็อก L back ไป หมุนไปหมุน ล ลงมาลงมาลง sway baby หมุนขึ้นบน stomp เอวเอว ออกข้างไป chassé เตะ ทีเว ไปไหมยกเข่าไป โซชา เรียบร้อย ได้แล้วขอเสียง ย่อ ล็อกเอลขอหันมาดู มันอ่ะป้า ลงมาเอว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  sway baby ขึ้นบน เอวเอว mambo ซ้ายไป chassé เตะ kick ดีครับทีเว ดีครับออกข้างไป ยก โซชา ขาขวาเกรกไว้ ดีครับไป left turn ย่อลงล็อกเอว หมุนเดินไป stomp เอวเอว sway baby ขึ้นบน stomp mambo ซ้าย chassé ขาซ้ายเตะ ขวาเดี๋ยวครับทีเวยกเข่า ยก โซชา เดี๋ยวครับเบรกไว้ ย่อเอว เดินตอนนี้คิดว่าใช่ใช่ไป sway baby ขึ้นบน stomp mambo ซ้าย ดีครับ chassé ขาเตะ บิดตัว ออกข้างยกเข่าชุดแรก โซชาขาขวาเกรกไว้ เกรกไว้ left turn สี่ ย่อลงย่อต่ำๆล็อกเอว ดีครับไปเดิน stomp ดีครับไป sway ดีครับ baby ขึ้นบอลชุดสาม ดีครับ mambo ซ้ายไป chassé เตะขาขวาทีเว หมุนแล้วออกข้างชุดแรกแขน ดีครับขาซ้ายเกรกไว้ ขาขวาเกรกไว้ left turn ย่อต่ำๆล็อก ไป หมุนเดิน stomp ขวา เด็กครับไป sway baby เด็กครับขึ้นบนชุดสาม stomp เด็กครับ mambo ซ้าย เด็กครับ